สวัสดีครับช่างเปรมตลาด Smile IT Service นะครับผมวันนี้นะครับผมมีเครื่องนะครับผมเป็น ASUS ตัวนี้น่าจะเป็นตัว ASUS Laptop นะครับผมโมเดลเป็น เค สี่สิบหก นะครับ เค สี่หกศูนย์ นะครับผมเป็น ซี พี ยู Intel Core ไอ ห้า นะครับการ์ดจอเป็น NVIDIA GeForce จี ที หกสามห้า เอ็ม นะครับแรมการ์ดจอสองกิกนะครับผม ตัวนี้นะครับลูกค้าส่งมาในอาการเปิดติดนะครับตัดดับก็คือเปิดขึ้นหน้า BIOS แล้วก็ตัดดับไปเลยนะครับผมทำให้ไม่สามารถบูตเข้าตัว Windows ได้นะครับก็คือสาเหตุก็คือได้ลองเช็คที่ตัว BIOS นะครับตัว Main BIOS พบว่ามีการส่งคำสั่งผิดพลาดนะครับทำให้ตัวเครื่องนะครับไม่สามารถบูตเข้าตัว บูตเข้าตัว Windows ได้นะครับแล้วก็บูต BIOS ยังไม่ค่อยผ่านเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะลองทำการปิดเครื่อง shutdown นะครับแล้วเดี๋ยวทำการ เปิดใหม่อีกรอบหนึ่งให้ดูนะครับว่าตอนนี้อาการเป็นไงบ้างครับ เดี๋ยวรอปุ่ม power ดับก่อนนะครับ เราจะกดเปิดกันนะครับ ตอนนี้ก็บูตเปิดเครื่องได้ตามปกติแล้วนะครับผม ก็อาการนี้เป็นที่ตัว BIOS นะครับผมอาการเปิดติดตัดดับก็คือเปิดยังไม่ทันบูตเข้าหน้า Windows เลยแล้วก็ทำให้เครื่องดับไปนะครับผมก็อาการนี้ให้ลองทำการ flash BIOS ดูก่อนก็ได้นะครับผมถ้าไม่ได้ยังไงแล้วเดี๋ยวค่อยมาไล่เช็คอาการอื่นกันต่อครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับผม ที่มีเครื่อง เปิดไม่ติดนะครับเปิดติดตัดดับนะครับสามารถส่งมาทางร้าน Smile IT Service ตรวจเช็คซ่อมได้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ช่างเปรมขอจบคลิปสั้นๆได้เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ